บอกว่าปีหน้าลงไหมคะ เอ็มก็เลยถามกลับว่าแล้วถ้าเอ็มลงเมื่อไหร่เอ็มจะได้ขึ้นคะ
เออ
เออจริงๆเลยไม่เกี่ยวคือเราก็
อือฮึ
บอกหลายรอบแล้วอะค่ะว่าต้องดูสถานการณ์ก่อน
อืม
แล้วก็เรามีธุรกิจที่กำลังจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะอยู่ด้วยเอ่ออยู่ได้ด้วยตัวเองหรือยังอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าอยากไหมก็อยากนะช่วงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าเลี่ยงๆไปก่อนค่ะเพราะบางที
อืม อืม
ว่าไงเดีย บางทีเขาก็ถามซ้ำจนจนเรากลัวจะทำให้เขาเสียใจอะค่ะแต่ว่าคนมีความหวังเยอะจริงๆอย่างวันนี้แต่งตัวมาในด้อมก็คือฮากันมากเลยก็ยังบอกอยู่ว่าจะมีหวังสักครั้งไหมจะมีโอกาสหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากปฏิเสธหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คงให้คำสัญญาไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม เฮฮา เออ เออ อืม จริง ๆ อายุเรายังได้อยู่ไหม ใช่ ใช่ไหมเอม
จริงๆสองพันยี่สิบห้าได้นะคะเพราะว่าเอ่อ ถ้าสมมติเอมประกวดก่อนมกราของปีสองพันยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกเนี่ยมันก็จะแบบได้พอดีมันจะเป็นอารมณ์แบบสามสิบครึ่งอะค่ะ
อืม อืม แล้วคือเราคิดว่าถ้าเราจะกลับมาพรีเซนเตอร์ตอนนี้ที่ติดต่อเราแต่ละตัวคือมันจะหมดสัญญาทัน
อืม ก็น่าจะทันนะคะเพราะว่ามันก็เท่ากับเว้นสองปีหรือว่าเว้นปีหนึ่งเนาะคือเอมอะจดตั้งแต่ตอนที่จบ
อืม
เอ็ม จี ที ค่ะก็เลยคิดว่าทันเดี๋ยวไว้เขาจะขอต่อนะ
อืม
ไม่
อ๋อ
ไม่สงสารแฟนคลับเหรอครับ
อืม
เพราะว่าเรียกร้องกันแบบ เออ ทุกด้อมทุกเพจเลยว่าเฌอเอมจะมาอย่างเงี้ย
มันยังเหนียวแน่นอยู่ไหมในด้อมเรา
ก็ยังเหนียวแน่นค่ะจริงๆคนก็ต้องลดลงตลอดอะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แข่งขันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันก็อ่าคาบเกี่ยวระหว่างการที่เราเคยมีคนรู้จักมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา
อืม
พอบางคนถามว่าไม่มีตารางไลฟ์หรอนอกจากพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกตามตรงว่าแบบมันไม่ได้มีโอกาสให้ต้องไลฟ์หรือให้ต้องทำอะไรอะค่ะยกเว้นเราทำเอง
อืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมติเราไม่มีผลงานบันเทิงหรือผลงานอะไรให้แฟนคลับตามอะมันก็ยากที่เขาจะรู้สึกว่าแบบ เขาสามารถอัปเดตได้ว่าชีวิตเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริง
หนูว่าการประกวดก็น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาอยากให้ทำแหละเพราะเขาจะได้รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีกิจกรรมให้
อืม
active ตลอดเวลา
อืม
เอมเอมรู้สึกยังไงบ้างกับตอนนี้ที่
แต่จริง
feedback หลายคนเขามองว่ามิสแกรนด์ปีเนี้ยคือมันไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่มันจะปังกว่านี้ถ้าณวันนั้นมงใหญ่คือเอม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะวันนั้นไม่ได้มง <laughs> คือเอมอะคิดว่าทุกปีอะค่ะมันไม่สามารถเหมือนกันได้อยู่แล้วแล้วก็เรื่องของกระแสเรื่องของธุรกิจหรือแม้แต่โอกาสเล็กๆในการที่เราจะสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมอะค่ะมันมีขึ้นมีลงต่างกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีปีนี้มันก็อาจจะรอจังหวะหรือว่ารอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่ก็ได้เพราะหลายๆทีอะค่ะเอ่อโชคต้องบอกว่าคนเรามันจะดังไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างเดียวแต่ว่าคว้าจังหวะในโอกาสที่ถูกต้องหรือว่าบางทีอะค่ะเขาสามารถพลิกลบให้เป็นบวกได้อะไรแบบเนี้ย
เออ อืม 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 อืม
อืม
แต่หนูก็เชื่อนะคะว่าจากประสบการณ์สิบปีที่ผ่านมาของ Miss Grand อะยังไงปีเนี้ยต่อให้ไม่เหมือนปีอื่นนะคะก็จะเป็นหนึ่งในปีที่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
จริงๆเวลาที่อุ้มเขาโดนบ่อยๆเรื่องการเปรียบเทียบเราเคยมีการพูดคุยกับเขาบ้างไหมครับ
อืม
ให้กำลังใจกัน
อ่าให้กำลังใจหรือ
อืมจริง ๆ เอมไม่ได้สนิทกับอุ้มเป็นพิเศษค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเจอกันตัวต่อตัวก็จะคุยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยพูดเรื่องการเปรียบเทียบให้เอมฟังนะ
อืม อืม
เอมว่าเขาเป็นคนที่มี
อืมอืม
mindset ที่ดี
อืม
นะคะ เพราะว่าอย่างตอนฮ่องกงอะ ตอนนั้นหนูก็เหมือนเหนื่อยอะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออ
แล้วก็แบบโอ้เหนื่อยมากอะไรเงี้ย เพราะว่าเอมเป็นคนขี้เกียจเดินทาง แต่ว่าอ่าชีวิตทำให้ต้องเดินทางเยอะ
เออ เออ
เออแล้วอุ้มก็เหมือนเหมือนคุยคุยกันแล้วก็แชร์ให้ฟังว่าตั้งแต่มกราของปีเนี้ย
อืม
เขายังทำงานไม่หยุดเลยสักวัน
อืม
ก็คือตั้งแต่ก่อนประกวด เอ็ม จี ที จนหลังประกวดอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นปีที่ดีสำหรับเขามากๆเอ็มก็เลยรู้สึกว่าต่อให้หลายคนมา
อืม อืม
criticize อุ้มอะค่ะ แต่ว่าการที่เขารักในงานที่เขาทำอะมันก็แสดงให้เห็นว่าเขามีคุณสมบัติมากพอแล้ว
อืม อืม
ในการที่จะเป็น
อืม
Miss Grand Thailand
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพูดคุยกันค่ะ
อืม
อืม
เอมอย่างล่าสุดเราไลฟ์ TikTok เหมือนแฟนนางงามเขาไปถามเรา
อืม ค่ะ
ว่าแบบเออ คิดยังไงกับแอนโทเนียบ้าง
อ๋อ ใช่ๆ
อืม
ก็สวยค่ะสวย คือจริงๆ เอมรู้จักแอนโทเนียมาพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นคนที่แบบว่า follow ไอ จี กันอะไรกันนะคะแล้วก็แบบส่งความหวังดีให้กันมาตลอดถึงจะไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมาก
อืม
อือฮึ
อืม
ก็ตาม ก็ยินดีกับความสำเร็จของแอนโทเนียค่ะ แล้วก็คิดว่าเหมาะสมแล้วจริงๆกับตำแหน่งที่ได้รับนะคะแล้วก็มีบุคลิกภาพที่เป็นผู้นำ
อืม
มันก็เหมาะสมกับบริบทที่เขาเป็นอยู่ค่ะ
อืมแต่นะวันนั้นก็มีแฟนนางงามจริงๆเราตอนตอนที่เราอ่านเราคิดว่าเขาเข้ามาปั่นหรือเขาอยากอยากจะฟังจากจากเราจริงๆที่ต้องการอ่าให้เราตอบคำถามสุดท้ายว่าแบบเออเราจะตอบยังไงถ้าเป็นมุมเรา
อืม จริงๆเอมว่าเขาอยากฟังจริงๆแต่ว่าแบบ
อืม
ด้วยกระแสที่มันเป็นอยู่ในตอนนั้นนะคะก็คิดว่าไม่อยากตอบแล้วอันที่จริงเอว่าคำตอบมันก็ดีในตัวมันเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตอบไปแล้วมันจะทำให้เกิดดราม่าเกิดความไม่เข้าใจกันหรือว่าเรากับแอนโทเนียต้องรู้สึกไม่ดีต่อกันเอมคิดว่าไม่ตอบดีกว่า
อืมอืม อืม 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 อืม
ค่ะ
เอมแล้วในฐานะกับบทบาทล่าสุดที่เราได้เป็นผู้จัดการกองของมิสแกรนด์ลำพูน
อืม
ยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าทำปีแรกจริงๆอะเคยบอกแม่พิชชี่อยู่แล้วว่าเราอะจะช่วยเขาทำต่อ
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ commit กับเราเต็มที่อะค่ะมันเป็นเรื่องโชคดีที่เราได้มาเจอทีมงานที่เป็นเหมือนกับครอบครัวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายๆอย่างที่เคยอยากทำในฐานะมิสแกรนด์ลำพูนอะมันยังทำไม่เสร็จค่ะเราคิดว่าการเป็นผู้จัดการกองต่ออีกหนึ่งปีอะก็มีโอกาสให้เราทำอะไรได้มากขึ้นแล้วก็
อืม
เอาจริงๆมานั่งดูแม่มอร์ฟีนี่หนูก็เครียดนะคะเนี่ย
เออ เป็นจังหวัดแรกด้วยใช่ไหม
เป็นจังหวัดแรกที่มาด้วยค่ะ แล้วตอนที่เขามีโชว์เปิดแล้วเขาจะเอาคนมงเก่ามาโชว์ใช่ไหมแล้วนี่ก็นั่งคิดในใจอ้าวแล้วเราจะทำไงดี
อืม เออ เออ
แปลว่ากดดันเลยใช่ไหมครับที่มา
<laughs> ก็ไม่รู้ค่ะแม่ชี่บอกถ้านึกไม่ออกใส่เสลี่ยงไปก็แล้วกัน
เอมแล้วอย่างนี้เราในฐานะผู้จัดการกองเราจะมีแบบช่วยแม่กุชินเลือกนางงามยังไงสำหรับสำหรับจังหวัดลำพูนบ้างคะ
ก็เบื้องต้นเดี๋ยวคิดว่าจะขึ้นไปจีบสองสามคนที่อยู่ในใจค่ะตอนที่ดูเมื่อกี้
เออ
เออเอาแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าทุกจังหวัดคงกังวลเรื่องที่แบบกลัวไม่มีผู้เข้าประกวดที่ตรงใจนะคะหรือว่าอ่าตรงกับคุณสมบัติที่อยากได้เวลาที่ไปเห็นจากที่ไหนอะก็มักจะชักชวนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่ามันมันมีคนสมัครเข้ามาแล้วจริงๆอะค่ะก็อันนี้คุยกับแม่ชี่มานะคะ
อืม อืมอืม อืม
เบื้องต้นก็คืออยากจะเลือกคนที่หนึ่งคือรักจังหวัดลำพูน อาจจะไม่ได้ต้องรักมากมาย
เออ
แต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะก่อเออ
ถูกครับ
อยากจะเกี่ยวข้องกับชุมชนนี่มันตรงไหมเนี่ย
อ่า
ตรงตรง
<laughs> โอเค คืออยากอยากได้นางงามที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าอยากทำงานกับชุมชนนะคะ ก็เหมือนงานของกรุงเทพวันนี้นะคะ ที่เขาก็มีการลงพื้นที่เนาะพูดคุยกับมูลนิธิกระจกเงาที่จัดการเรื่องวิถีชีวิตของคนไร้บ้านให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามีความรู้สึกว่าถึงการขายนางงามในฐานะศิลปินเนี่ยมันกำลังมาแรงก็ตามแล้วปีนี้ก็มี
อืม
T-Pop เนาะแต่ว่าถ้าสมมติเราหาศิลปินอย่างนั้นเพียงอย่างเดียวอะค่ะ คนเราก็สามารถไป casting เป็นดาราเป็น เอ่อเป็นไอดอลได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เวทีนางงามมันแตกต่างและมีคุณค่า คือคนรู้สึกว่าเขาพึ่งพาในเวทีนางงามนะคะ พึ่งพาในไอคอน แล้วก็รู้สึกมีความหวังเมื่อเห็นนางงาม เอ็มเลยคิดว่าเราไม่สามารถที่จะละทิ้งการทำงานกับชุมชน หรือว่าการที่เราจะเป็นผู้นำอะไรสักอย่างในสังคมไปได้ค่ะมิสแกรนด์ลำพูนลำปางเองก็หาคนแบบนั้นเหมือนเดิม
งั้นแสดงว่าเอมก็ยังยืนยันว่านางงามของจังหวัดเราก็จะต้องเป็นนางงามที่นอกจากจะสวยหุ่นดีแล้วก็ยังจะต้องพร้อมที่จะทำเพื่อสังคมแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับในหลายๆเรื่องถูกไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าการเป็นนักร้องอะแค่ร้องเก่งเต้นเก่งก็เป็นได้ แต่ว่าการเป็นนางงามมันต้องมีคุณสมบัติอื่นมากกว่านั้นค่ะ
อืม
การกุมใจของผู้คนระหว่างนางงามกับนักร้องหรือว่าดาราเองก็ไม่เหมือนกันการวางตัวต่อสังคมของสามอาชีพนี้ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
เอมคิดว่าน่าจะมีคนที่อยู่ตรงกลางได้ดีค่ะ
อืมแล้วจริงๆถ้าเรากลับมาเราพร้อมไหมพอเขาเริ่มหาเขาเริ่มหา
พร้อม T-Pop
T-Pop แล้วนะเอม
ปีหน้าเขาอาจจะเพื่อชีวิตก็ได้ใครจะไปรู้
<laughs>
คือคืออันนี้พูดตรงๆแล้วหนู
เยี่ยมพี่
หนูนึกไม่ออกเลยอ่ะ คือแค่ส่วนสูงก็ไม่เข้ากับเพื่อน
เยี่ยมพี่
อ่าใช่ไหม
แล้วไหมอ่ะ สมมุติเพื่อนเขาแบบร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบเงี้ยร้อยแปดสิบเอ็ดอยู่คนเดียว คือวงเขาคัดกันจากส่วนสูง
เออ
พี่เข้าใจหนูใช่ไหม
เออ
เออ
เขาจะไม่เอาสมาชิกที่แบบ เอออะไรอย่างนั้นอะ
เออ เออ
แต่ก็จริงๆแล้วคิดว่าดีนะคะ คือถ้าสมมติว่าปีนี้เราอยากประกวดจริงหรือปีหน้าอยากประกวดจริงแล้วมันยังมีคอนเซปต์อย่างนี้อีกเราก็คงสู้เต็มที่
อืม เออ
แต่ถามว่าตอนนี้เห็นภาพตัวเองกับ
เออ
T-Pop ไหมก็ก็ไม่เห็น
เราลองดูปีนี้เพื่อเป็นแนวทางก่อนเนาะว่า T-Pop จะจะมาในรูปแบบไหน
คือจริงๆคิดว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับที่มีอยู่แล้วในสังคมตอนนี้นะคะ
อืม
หรืออาจจะมีเป็น T-Pop สไตล์อื่นก็ได้ เช่นสไตล์เท่นะคะ
อืม
หรือเป็นเพลงอะคูสติกหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้ แต่หลักๆก็คืออยากจะช่วยแม่ชี่ทำงานค่ะ เพราะว่าเป็นปีสุดท้ายที่เขาจะเป็น พี ดี แล้วเหมือนกัน
อืม
อื
อ่ะเดี๋ยวให้เฌอเอมฝากว่าจะจัดเมื่อไหร่ครับ
เออ
ก็คิดว่าต้นหรือพฤศจิกายนนะคะ อยากจะจัดให้ตรงกับงานยี่เป็งค่ะ แต่ว่าปีนี้ยี่เป็งสองเดือนนะคะ แล้วก็จริงๆจัดตั้งแต่ตุลาแล้ว แต่ว่าตุลาเนี่ยมีหลายจังหวัดนะคะ แล้วก็มี เอ็ม จี ไอ ด้วย แล้วก็พยายามจะไม่ให้มันชนกันเกินไป เพราะว่าเราเป็นรถไฟขบวนเล็ก
อืม
ค่ะ
ถ้าน้องๆสนใจอยากสมัครอะไรเงี้ยสมัครได้ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้กำลังทำแบบฟอร์มรับสมัครอยู่ค่ะ ทำเสร็จไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าตอน Improve เอมให้เพิ่มคำถามไป สองสาม ข้อ เอาไว้ใช้เพื่อดูผู้เข้าสมัคร เอ่อ ผู้เข้า เอ่อ เอาไว้เพื่อดูผู้สมัครโดยเฉพาะนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จในอีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะประกาศทางเว็บเพจ Miss Grand ลำพูนนะคะ แล้วก็น่าจะมีทางแบบ ไอ จี ส่วนตัวอะไรของเอมด้วยค่ะ ยังไงก็ อืม การตอบคำถามอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าสมมติใครสามารถตอบคำถามในใบสมัครได้กินใจหรือว่าน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสมากค่ะที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์ต่อ
แต่การตอบคำถามของเรามันปังมากขอหนึ่งคำถามว่าคิดยังไงกับกับเงินดิจิทัลดิจิทัล
ดิจิตอล
ดิจิทัล
หนึ่งห
<laughs>
หนึ่งหมื่นบาทสำหรับคน
มื่นบาท
อืม
ไทย
เอ่อ จริงๆ คือถ้าสมมุติว่าทำได้เหมือนความฝันเลยมันก็คงจะดีนะคะ แต่ปัญหาก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าถึงเทคโนโลยีนะคะ อย่างกลุ่มคนไร้บ้านเอง หรือว่ากลุ่มผู้มีทุนทรัพย์ต่ำ คนที่อยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณนะคะ เช่นชาติพันธุ์ หรือว่าคนที่อยู่ตามชายแดน
อืม
หรือแม้แต่คนไร้สัญชาติอะไรเงี้ย จริงๆก็ถือเป็นคนไทยทั้งหมดแต่เขาไม่สามารถที่จะ
อืม
access สิทธิ์ตรงนี้ได้ คือการให้ของบางอย่างอะค่ะ มันต้องอยู่ในที่ที่คนรับเอื้อมไปถึงด้วย
อืม
ไม่อย่างนั้นน่ะมันก็ยังถือเป็นอภิสิทธิ์ของคนบางกลุ่มที่จะได้อยู่ดีอะไรแบบเนี้ย คือเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเนาะ ไม่ว่าดิจิทัลหรือว่ายังไงก็ตามทุกคนก็คงอยากได้ แต่ว่าถ้าสมมุติเราเอา หนึ่งหมื่น บาทของทั้งประเทศอะค่ะ มาพัฒนาคุณภาพชีวิตพื้นฐานบางอย่างให้ดีขึ้น ก็อาจจะทำให้ประชากรทุกคนทุกที่นะคะ ได้รับเงินจำนวนนี้จริงๆ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้จริงๆค่ะ